เรื่องในอดีตที่ไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งนะฮะกับแฟนเก่า ช่วงติวรักเต็มร้อย ตอนนี้เลิกกันไปได้ปีกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีแฟนใหม่ แต่มีความกังวลเรื่องที่ดิฉันมีอะไรกับแฟนคนก่อน บางครั้งเนี่ยเธอรู้สึกผิดมากที่ตัวเองไม่ดีพอไม่บริสุทธิ์ไปซะแล้ว ดิฉันควรบอกเรื่องนี้ให้แฟนใหม่ฟังหรือเปล่าคะ แล้วก็โทษนะคะ อวัยวะจะกลับเหมือนเดิมหรือไม่ จริงหรือเปล่าที่เขาว่าถ้ามีอะไรกับใครแล้ว หัวนมจะดำและอวัยวะเพศจะคล้ำขึ้น ถ้าเดินของผู้หญิงที่มีอะไรกับใครแล้ว จะต่างจากผู้หญิงที่ไม่เคยโดนไหมคะ <laughs> นะฮะอาจคิดเหมือนกันว่าอาจจะเป็นคำถามโง่ๆแต่กลุ้มใจมากไม่รู้ทำอย่างไรดีอ้าวโง่ก็โง่ถามเถอะอ่านะฮะ
ครับอันนี้ก็เป็นความกังวลนะครับของคนหลายคนนะครับในยุคปัจจุบันนี้นะครับ
เดี๋ยวก่อน มันจริงไหมฮะเขาบอกหญิงที่โดนแล้วก็ยังไม่โดนเนี่ยมันท่าเดิน
อ่าเนี่ยครับคือความกังวลพอกังวลแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเอง
ชักไม่เหมือนเดิม
มี ชักไม่เหมือนเดิม
เออ
มันกังวลไปเอง
ครับ
นะครับจริงๆไม่มีหรอกครับไม่มีใครดูได้นะฮะว่าเอ๊ะคนไหนจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ
เออ ครับ
ไม่งั้นเดินมาเอ๊ะคนนี้มันก็ต้องมีการท่าคนเดินบริสุทธิ์ก็ไม่บริสุทธิ์ได้
อุ้ยเสียศูนย์ <laughs> อุ้ยศูนย์ศูนย์
อันนั้นไม่ถูกไม่ไม่มีครับ
เออ อ๋อไม่ใช่
บอกไม่ได้ครับไม่มีทางบอกได้เลย
เออ อ่านะฮะ
นะครับไม่เช่นนั้นเราก็ไว้ตัดสินนางงามได้ทีนะ
เอออุ้ย <laughs> disqualify อ่า
ดูท่าเดิน เพราะฉะนั้นเพราะนั้นไม่ใช่นะครับบอกไม่ได้หรอกครับอันนี้นะครับ
ไม่ใช่ อ้าวคราวนี้เรื่องหัวนมดำอวัยวะเพศคล้ำ
นี่เรื่องหัวนมดำกับอวัยวะเพศคล้ำเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างที่ผมเรียนนะครับมันไปตามอายุ
มีส่วนไหมฮะ
นะครับนะครับไปตามอายุไอ้ไอ้ผิวหนังของคนเนี่ยนะครับมันก็มีต่อม
pigment ใช่ไหม
ท่าที่สร้างสารสีนะครับเพราะนั้นมันก็เป็นไปตามอายุนะครับอายุมากขึ้นก็จะสังเกตมันก็จะมีความคล้ำขึ้น
อ่าสีอ่า ไม่ ไม่ได้เกี่ยวว่าโดนหรือไม่โดน
ไม่ได้เกี่ยวยกเว้นอย่างเดียวก็คือว่าถ้ามีลูก
เออผมสังเกตอย่างหนึ่งว่าถ้ามีลูกเนี่ยมันจะป้านหัวนมเนี่ยจะใหญ่ขึ้นและคล้ำขึ้นอันนี้ถูกต้องไหมฮะ
นะฮะขณะที่มีลูกหรือท้อง ถูกต้องครับอันนั้นเป็นธรรมชาตินะฮะจากฮอร์โมน
อ๋อ
ในขณะที่ท้องนะครับแล้วมันก็จะเป็นสีนั้นไปตลอด
อ๋อ
นะครับ
โอ้
ยกเว้นตอนท้องกับมีลูกแค่นั้นเองนะครับถ้าปกติถ้ายังไม่เคยท้องไม่เคยมีลูกเนี่ย
อ๋อ
ท้องแล้วแท้งก็ก็เปลี่ยนใช่ไหมคะ
มันก็จะเป็น ถ้าถ้าแท้งในระยะหลังๆนะครับท้ายๆนะครับ
ท้ายๆหน่อยก็
อ๋อ
นั่นชัดเจนนะฮะแต่สำหรับคนที่ยังไม่มีลูกอันนี้นะครับมันก็เปลี่ยนของมันเองไปตามอายุ
ตามธรรมชาติตามอายุตามเวลา
นะครับตามธรรมชาติเพราะนั้นก็ไม่ต้องไปกังวลมันนะครับ
ทีนี้
อ๋อ
ส่วนเรื่องแฟนเนี่ยนะครับผมก็บอกว่าไอ้เรื่อง
เรื่องแฟนใหม่เอาไงดีคะ
พฤติกรรมในอดีตนะครับกับปัจจุบันเนี่ยนะครับมันหลายเรื่องที่ไม่เห็นจำเป็นที่ต้องมานั่งพูดและรื้อฟื้นเหมือนกับกินข้าวนะครับ กินมาตั้งเยอะแยะทั้งน้ำพริกทั้งปลาลงปลาร้าทำไมต้องมานั่งเล่าชาวบ้านเขาฟังว่าฉันเคยกินปลาร้ามาแล้วเคยกินน้ำพริกมาไม่จำเป็นนี่ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องมาวุ่นวายในเมื่อเรื่องเรื่องเรื่องเซ็กมันก็เป็นเรื่องของเซ็ก
อ้าวโอเค อ่า เห็นด้วย ผมเห็นด้วยแต่คราวนี้ถ้าเกิดบังเอิญแฟนผู้ชายคนเนี้ยเขาเป็นคนอยากรู้อยากเห็นเออน้องเราอยู่ด้วยกันมาก็หลายหลายปีแล้วนะพี่อยากจะถามน้องหน่อยว่าก่อนพี่เนี่ยมีใครบ้างไหมจ๊ะเออ
นะครับ อ่า เออถามแล้วรู้แล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา
อ๋อ
นึกออกไหมฮะ
นี่แฟนตอบงี้เลยนะอ่าเอ๊ะก็พี่อยากรู้ว่าน้องนั่นเล่าให้พี่ฟังหน่อยนะรับรองนะพี่ไม่ถือเอามาติดใจอะไรหรอกอย่างนี้ควรจะตกหลุมแล้วเล่าเขาดีไหมฮะ
ก็ไม่ควรนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องชั่งใจของบางอย่างเนี่ยนะครับถ้าพูดไปแล้วเนี่ยมันเกิดโทษ
แต่อย่าโก
ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไร
แต่อย่าโกหกใช่ไหม
นะก็ไม่จำเป็นจะแล้วแต่ในสถานการณ์ในขณะนั้นคือไม่จำเป็นต้องให้รู้นี่ครับ
อ๋อ อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่ามันผู้ชายนี่ก็มีหลายประเภท นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมก็คิดว่านะครับในเรื่องของอดีตเนี่ยมันก็ผ่านไปแล้วอะนะครับมันไม่ได้มีมีมีผลอะไรต่อปัจจุบัน
ครับ
นะครับก็ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องในนี้เขาบอกนะเขาบอกว่าควรจะบอกไหม ก็ตัวเองเป็นคนเริ่มเอง นะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่เห็นจำเป็นที่ต้องไปนั่งบอก เพราะว่าเขารู้สึก
อยู่ดีๆอย่าไปบอก
อ่าเขารู้สึกรู้สึกว่าแหม
อ่า
กังวลว่าตัวเองผิดไม่ดีพอผมว่าไอ้พวกนี้
ค่ะ
ไม่ใช่นะเออไม่ใช่ไม่ใช่
นะฮะต้องเลิกเลิกคิดได้แล้วนะครับมันผ่านไปหมดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องไปปรับความเข้าใจสมัย
ค่ะ
<chuckles>